ยูริ ได้หรือยังลูก
บ่ บ่ทันได้ได้อยู่ครับบอส บ่ทันได้ถูกใจเลยครับ
ได้ไป
บ่ทันได้ได้ครับ
เธอกินสาหร่ายแต่ฮอดทุ่มหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งฮอดตอนนี้ฮอดเที่ยงคืนแล้ว สาหร่ายวันนี้ไปเหมามาทั้งเมืองกรุงโซลประมาณ100ยี่ห้อ ตามหาสาหร่ายที่อร่อยที่สุด สาหร่ายที่รสชาติดีที่สุด อันนี้ดีไป
บ่ทันได้ได้เลยครับบ่ทันได้ ถูกใจจักอันอยู่ครับ
อันนี้กินแล้วแบ่งออกนี่
แม่นครับ
ยังไงคุณลูก อะไรที่ลูก ตอนนี้เรามาตามหาสาหร่ายที่อร่อยที่สุดในเกาหลีนะครับ เพื่อที่จะเอากลับบ้านเฮา ถ้าบ่เจอสาหร่ายที่อร่อยกับข้องตองเดือนไฟบินกลับบ้านแล้วพี่น้อง พอซี่เลียดแห้ง เอาสิชิมสิ มันก็ยังว่ะยัง อันนี้เกือบได้เนาะ
แม่นครับ
มีความนัวๆ อีกนิดนึงวะ ได้อย่างอันนี้ อีกนิดนึง อันนี้ไม่รู้ ถ้าต้องออกของดีๆตัวกลับไป เมื่อนี้ย่างหาสาหร่ายประมาณตั้งแต่เที่ยงหอน4 โมงแรง ได้ยัง
อีกนิดนึงคือเก่าครับ
โอ้ย
เลือกยากเลย
วิ เกือบได้ว่ะ เกือบได้ เห็น ไม่ มาเทระบบ
อันนี้ก็นิดนึงครับมัน ออกเค็ม ครับ
เครื่องบด
<laughs> บอสครับ บอสครับ บอสครับ
ไม่ยังหรอก
ผมได้แล้วครับบอส
ไม่ยังอ่ะ ไม่ยัง
ผมว่าอันนี้นี่แหละครับ
ไม่ยัง
ผมว่าอันนี้แหละครับ ถืกปากผมที่สุดแล้ว ผมกินมาบักหลายจนท้องยื่งแล้ว
หยังมึงอีก โอ้ย กินหยังในห้องน้ำนี่
โอ้ย ผมก็หาหม่องกินจนได้แล้วครับ
เดี๋ยวล้างมือกันมันจะรสชาติหยังลูก
อันนี้ล่ะครับ ผมว่าได้
อันนี้ติว่ามันแซ่บกว่าหมู่
แม่นครับ
ให้มันสมแซ่บเด้อ กูสิแตกแล้ว โรคแตกกูเบาหวานถามหาแล้วนี่ โซเดียมบ่นี่ บวมมาโซเดียมไหมนี่ อันนี้คือหนูว่าอร่อยสุดแล้วใช่ไหมลูก
แม่นครับ
อืม
เป็นยังไงครับ
ไป เอากลับไทยเฮาลูก นี่หอมนี่แหละ จบ อร่อยที่สุดในเกาหลี